เกษตรต่างแดนวันนี้เสนอตอนรดน้ำมันฝรั่ง ไปชมกันเลยค่ะ
Καλημέρα. Θα πάμε καν κι άλλο νερό, δεν
Λίγο, λίγο, σε λίγο.
Α,
แหละ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆมันฝรั่งของเราก็โตแล้วนะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือกำลังรดน้ำนะคะ ก็คือไปเปิดน้ำจากประตูน้ำในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ไหลมาตามร่องร่องมันนะคะ นี่ก็คือกำลังไหลนะคะ อันนี้อชิตาก็อยู่ปลายแถวนะคะ ดูว่าน้ำมันมาสุดปลายแถวหรือยังนะคะ คุณย่าก็อยู่ตรงหัวแถว <laughs> ปล่อยน้ำลงมานะคะ อันนี้ก็ เป็นวิธีรดน้ำ ของคนในหมู่บ้านที่นี่นะคะ เวลาเขาทำการเกษตรนะคะ เขาก็จะเนี่ยแหละค่ะ ปล่อยน้ำไปตามร่อง ร่องผักร่องมันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ มันที่เราปลูกนะคะ เพื่อนๆก็จะมีอายุการเก็บเกี่ยวนะคะ เก้าสิบวันนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เราเริ่มปลูก เดือนมีนาคมนะคะ ประมาณต้นเดือนมีนาคมนะคะ มีนาเมษาพฤษภาประมาณ เดือน เดือนมิถุนายนนะคะ ต้นเดือนมิถุนายนนะคะ เราก็จะเริ่มขุดมันอันนี้กันนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ อีกสองเดือนนะคะ อีกสองเดือน อีกสองเดือนเราจะทำการขุดมันนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาขุดมันให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็รดน้ำบำรุงเข้าไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ สังเกตเห็นไหมคะว่ามันของเราไม่ได้อยู่ ไม่ได้ปลูกบนกลางร่อง เอ้ย กลางแปลงนะคะ ที่เป็นแปลงที่คูนๆขึ้นมา เราไม่ได้ปลูกตรงกลางแปลงนะคะ แต่เราปลูกตรงข้างๆร่องนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่คือวิธีการปลูกนะคะ คือไม่ได้ปลูกบนกลาง ไม่ได้ปลูกบนร่อง แต่ปลูกข้างๆร่องนะคะ มันก็มี มีเหตุผล มีที่มาที่ไปอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วอชิตาจะ พาดูอีก อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าทำไมถึงปลูกแบบนี้นะคะ เยมาติมาม่า
Ναι.
สำหรับวันนี้นะคะในการรดน้ำมันฝรั่งนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบมาจนถึงตอนรดน้ำนะคะ ก็จะต้องขอจบคลิปสำหรับการปลูกมันฝรั่งไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เอ่อเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับการดูแลมันฝรั่งไปจนถึงการขุดเลยนะคะ <laughs> เจอกันอีกยาวๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ยาซาส <laughs> หน้าสดมาก <laughs> ตื่นมาก็เข้าสวนเลยนะคะเพื่อนๆ